สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วกับเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ YG มาลง preview เพลง Click Clack ให้ฟังกันตามสัญญาแล้วนะคะ มา spoil ตั้ง1นาทีครึ่งแน่เริดเนาะทำเอาฉันอึ้งไปเลย เพราะไม่คิดว่าจะให้มายาวขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็น Click Clack ที่สมมงกับลำดับเพลงแรกในอัลบั้มชุดเต็มแรกของ Baby Monster ที่สุด จึ้งมารุอึ้งมากแม่ so hip hop so original วายตัวแม่ตัวเลิศตัวตึงทำถึงมากจริง จังหวะ beat กำลังดีแบบที่ต้องโยกหัวตาม เคียวโกะมารุโอะไม่ไหว เลื้อยได้เรื่อยๆ เอวพร้อมพลิ้วพร้อมกันทั่วโลก ให้ feel สาวมั่นยุคใหม่ที่ Click Clack ความ fashionista แบบสับต้องมา ความคุณหนูดู glam ต้องมีเจ็ดสาวที่จะมาเดินจิกด้วยจริต don't care แบบ bad girl sure โอ้ยมันโคตรถูกต้อง Click clack heel tap walking with my hips back อ่ะ เสียงใครร้องเปิดชิกิต้าไหมแอดชอบเนื้อเสียงมากนะ ร้องเปิด feel มาแบบเบาๆ whispering กระซิบกระเส่าแต่เข้าถึงความเซ็กซี่แบบสุดๆ แล้วต่อด้วยการร่ายมนต์สะกด มาใน click clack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  กล่อมประสาทกันเข้าไปอีก ต่อด้วย spending money chart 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 แอดว่าน่าจะเป็น RORA ปะ เสียงเท่ขึ้นมาอีกหน่อย แล้วต่อด้วย walking like a boss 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 แอดว่าต้องเป็นน้องแรแน่ๆจริตติด glam ลอยมาเลย และ part ต่อมาก็แน่นอนว่าต้องเป็น AHYEON เสียง unique สักขนาดนี้ แรปเด้งแรปสะดุ้งพุ่งมาก ฟินสุดๆเลยค่ะ แล้ว part ต่อมาก็ต้องเป็นพี่ RUKA แรปเปอร์จากแดนปลาดิบอาทิตย์อุทัย เสียงโคตรเท่โคตรมีเสน่ห์deep tone แบบโคตรตัวแม่สุดยอดจริงๆเลยพี่ก้า แล้ว part click clack heel tap walking with my hips back ก็วนมาอีกครั้ง แอดก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นชิกิต้าร้องก่อนแล้วตามมาด้วยภริตากับ RORA ร้องสลับท่อนผสมเสียงกัน และคนร้องคนสุดท้ายที่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยก็คือเจ้าชิน HARAM ค่ะทุกคน oh my god น้องปลากระพงของแม่ทำแม่อึ้งหูค้างกันไปเลยทีเดียว นี่คือเสียงของ main vocal ที่ ad-lib chorus high note และร้อง backup ให้ทุกอย่างเทคนิคระดับปรมาจารย์ แต่มาวันนี้Click Clack ของชีน้อง มาร้องแรปกันเลยทีเดียว แล้วฟังเสียงสิ นี่แค่ได้ยินเสียงนิดเดียวเองนะ แต่มันระเบิดมาก มันเจ๋งมาก นี่คือ Ace Queen Vocal อย่างไร้ที่ติของจริง น้องปลากระพง หนูจะร้องได้เพราะทุกแนวแบบนี้ไม่ได้ปะ มันเวอร์เกินเบอร์ไปมาก เก่งเกินจริงๆ ส่วน ASA นั้นแอดยังฟังหาไม่เจอนะคะ ยังไม่ชัวร์เลย เพื่อนๆฟังออกไหม แยกเสียงกันได้ไหมว่าเป็นใครกันบ้างก็เม้นมาได้เลยเมาเมามันมันมวนมวนจอยจอยรอเพลงนี้มัน joy มากจริง ดีไม่ดี ASA อาจจะมาเป็นไพ่ลับ ตอนปล่อยเพลงเต็มก็เป็นได้ รอไม่ไหวแล้วอยากฟังเพลงเต็มแล้วค่ะ ส่วนความหมายของเพลง Click Clack นั้น เสียง click clack จะสะท้อนถึงการเดินแบบสับที่ทำให้ได้ยินเสียงส้นสูง กับเสียงของเหรียญเงินที่ตกลงบนพื้นดังคลิกแคลกกรุงกริ้งนั่นเองค่ะ และถ้าจะแปลเนื้อเพลงแบบคร่าวๆ ในสไตล์แอสเสียงแจ่นคนนี้ก็จะประมาณว่า เฮ้ เดินจิกส้นสูงทิ้งสะโพกไปเลยนะสาวๆ ถึงคราวใช้ money อย่างเต็มที่ เพราะฉันมีทั้งเงินมีทั้งทอง บ้านช่องก็ใหญ่โต บอสยาไม่ต้องแคร์อะไร ให้เงินมันพูดแทนเอง เย้ ฉันอยากได้รถตู้มาขนกระเป๋าฉันสักหน่อย และไม่เคยห้อยที่สุดท้าย เพราะฉันต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ พออยู่กับเพื่อนสาว พวกเราก็จะก้าวมาบน scene เล่นใหญ่เล่นโตโอ้โหสะใจ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมและถ้าฉันถามว่าลุคไหนเลิศสุด คุณก็ต้องตอบว่ามันดีทั้งหมด เพราะว่าถ้าโพสต์ในทุกมุมของฉันมันโคตรเลิศแล้วในวันเกิดอยากจะหยุด vacation ฉันก็จะ matching ชุดเทนนิสกับสร้อยข้อมือสีฟ้าน้ำทะเล ก็ต้องยอมรับนะว่าฉันมันตัวเอที่โหดเกินเบอร์ ไม่นะเธอ ฉันไม่ใช่คนที่เธอจะมาล้อเล่นด้วยได้ ใครๆก็อยากรู้ว่าฉันจะระเบิดเวทีให้แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง eeny meeny miny moe สุ่มจับเลือกเรียงมะเขือเปาะแปะ และแต่ไม่ทันที่คุณจะรู้ตัวหรอก ฉันจะปล่อยของให้ดู อ้าว เป็นไงล่ะ จริตเพลงนี้ถือว่ารัดโหดเกินเบอร์ของจริงเลยนะ เนื้อเพลงมันมาก big boss ตัวแม่สุดๆ หมั่นไส้ว่ะ โอ้โหฉันชอบ อยากฟังเพลงเต็มแล้ว ฟังให้ manifest ว่า ฉันมันรัดฉันมันรวย ฉันมันสวย ฉันมันปัง พวกเราจะต้องดังแบบเบมอนแบบฉุดไม่อยู่กันไปเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวของเราทั้งหมดที่แอนมาฝากในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อเพลง Click Clack ก็เม้นมาคุยกันได้เลย ชอบท่อนไหนตรงไหนยังไงว่า แล้วตื่นเต้นมากไหมที่จะได้ฟังเพลงเต็มแล้ว เม้นกันมาเยอะๆเลยนะชาวมนตรี กด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้แอดด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพด้วยขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีความสุขมากๆ รักรักรักไปแล้วบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.